สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยๆสภาพงามๆราคาหลักหมื่นนะครับ คันนี้สวยจัดเลยกับ Nissan Sunny Neo ปี สองพันสอง หนึ่งจุดหก ออโต้น้ำมันล้วนครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถสวยๆสภาพงามๆสีสันเงาฉ่ำนะครับ คันนี้เคลือบแก้วมาให้เรียบร้อย เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ ขับใกล้ขับไกลขับไปเลยครับ ขับได้ทั่วไทยกับรถสวยๆราคาหลักหมื่นนะครับ ภายในสวยหรูราคานี้สภาพนี้มาชมมาเช็คดูได้เลยครับ อยู่ที่ โรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ได้เลยครับ เอาทะเบียนสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับ แปดหนึ่งศูนย์ ครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ เอกสารครบถูกต้องการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสวยๆไฟใสๆ สปอตไลท์ครบครับ หน้าเดิมท้ายเดิม มาชมเช็คดูรถทดลองขับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เคลือบแก้วสีเงางามเงาฉ่ำมาเลยครับใครที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับ Sunny Neo น่าสนใจมากๆนะครับ ภายในสวยมากๆนะครับ เบาะหนังสวยๆสภาพเดิมๆนะครับ ใครที่ชอบสนใจในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาชมมาเช็คดูได้เลยครับ ภายในสวยๆ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเลยนะครับ ตัวนี้มีครับ ตกแต่งลายไม้สภาพงามๆนะครับ เท้าแขนพักแขนมาพร้อมนะครับ เบาะหนังสภาพดีการันตีว่าใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับ เราเก็บและเช็คงานมาเรียบร้อย ที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับ กระจกซ้ายขวานี่สี่บาน ขึ้นลงไฟฟ้าใช้งานได้ครบครับ ซ้ายขวาหน้าก็ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าด้วยนะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับ แอร์แบ็กแล้วก็ดิสหลังนะครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ ไปชมไปเช็คดูรถทดลองขับนะครับ Sunny Neo เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในราคาหลักหมื่นนะครับ ด้วยสภาพกับการซ่อมบำรุงดูแล ถือว่าหาได้ดูแลง่ายใช้กันได้ยาวครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Sunny Neo Club นี่แหละครับ อะไรของ Sunny Neo ถือว่าเยอะและดูแลไม่แพงครับ เพราะว่าเดิมที Sunny Neo ก็เป็นรุ่นที่เป็นแท็กซี่นะครับ ฉะนั้นการซ่อมบำรุงดูแลและอะไหล่จึงไม่แพงไม่แรงครับ และคันนี้คัดและเช็คมาเรียบร้อย รถบ้านแท้แน่นอนสภาพงามๆนางฟ้าก็ว่าได้นะครับ ใครที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นกลัวจะโดนโกหกหมกเม็ดนะครับ เราคัดและการันตีให้ครับว่าไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อหรือพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดครับ กับรถสวยๆสภาพพร้อมใช้งานไปเช็คไปชมดูรถได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Sunny Neo หรือพิมพ์ว่า Neo Club ก็ได้นะครับ ก็จะขึ้นมาเลยครับใน Facebook นะครับสำหรับผมก็เคยมีประสบการณ์ใช้ Sunny ครับ ก็ขับสบายสบายใช้งานได้คล่องตัวครับ เดินทางใกล้ไกลไปได้แน่นอนครับสำหรับคันนี้ฝากไว้พิจารณานะครับ ถ้าท่านกำลังหารถราคาหลักหมื่น กับสภาพและราคามาทางค่ายนิสสันถือว่าได้เปรียบนะครับ ถ้าใครชอบ ความสวยงามชอบแนวนี้สไตล์นี้ที่สำคัญในราคาประหยัดนะครับ ถ้าเป็นอีกค่ายหรือสองค่ายใหญ่นั้นก็จะไม่ได้ราคานี้นะครับ เมื่อเทียบกับปีและสภาพแบบนี้ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ ส่วนมากก็จะแสนอัพนะครับ ฉะนั้นทางนิสสันนี่ถือว่าแจ่มจริงๆนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณานะครับ รถสวยรถดีคัดและเช็คมาเรียบร้อยสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบนะครับ โดยรวมรถสวยพร้อมใช้เราคัดและเช็คมาเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกพิจารณานะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดจองได้เลยนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ นิดหน่อยนะครับ เราเปิดเบาแล้ว และที่สำคัญรถสวยจริงครับคันนี้เอาไปใช้งานกันต่อไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับขอชมดูแล้วก็โทรได้เลยนะครับ จองได้นะครับ รับประกันว่าได้รถแน่นอน ถ้าจองแล้วไม่ได้รถแอดมินคืนเงินค่าจองให้สองเท่าเลยครับ รับรองว่าได้แน่นอนครับ รถพร้อมใช้แบบนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับ Nissan Sunny Neo หนึ่งจุดหก Auto ปี สองพันสอง น้ำมันล้วนสภาพงามๆครับ